ขอแสดงความดีใจยินดีกับท่านนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 นะครับ ซึ่งมีมติ คะแนนเสียงท่วมท้นทั้งสวสสนะครับในการ โหวตที่สภาผู้แทนราษฎรในเมื่อวานนี้นะครับ ผมเองก็ อยากจะให้มีการจัดตั้งรัฐบาลเร็วๆนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเศรษฐกิจสังคมประเทศชาติมันไม่รอนะครับนะฮะเพราะตอนนี้ต่างประเทศเนี่ยเขาไปกันไกลแล้วนะครับ ของเรายังจะต้องมา จัดตั้งรัฐบาลกว่าจะตั้งได้อะไรได้ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ นะก็อยากจะฝากท่าน ผู้นำของประเทศนะครับ ว่าที่ตอนนี้ยังเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ท่าน
เศรษฐา
เศรษฐานะครับนะฮะ แล้วก็ ผมก็มั่นใจนะครับว่าทุกพรรคการเมืองนะครับทุกพรรคการเมืองนะครับเขาก็มีความหวังดีต่อประเทศชาตินะครับ แต่ผมอยากจะให้ concentrate เกี่ยวกับเรื่องท้องถิ่นสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าท้องถิ่นถือว่าเป็น องค์กรที่อยู่รากหญ้าอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะครับ รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็อยากจะให้ทางรัฐบาลนะครับได้ มีการประสานงานมากับท้องถิ่นโดยเฉพาะเรื่องงบประมาณต่างๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มันมีความเหลื่อมล้ำระหว่างส่วนกลางกับส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นครับ เพราะว่าท้องถิ่นเองครับเรื่องงบประมาณการจัดสรรงบประมาณนะครับ มันมีความเหลื่อมล้ำกันมากโดยเฉพาะอบต.ที่อยู่ชายแดนเนี่ยนะฮะหรือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ซึ่งเขามีความเสี่ยงมากๆเลยนะครับ ถ้ารัฐบาลเล็งเห็นปัญหาตรงนี้นะครับ และก็ให้ความสำคัญตรงนี้มันจะสามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุของปัญหานะครับ แน่นอนครับรัฐบาลเองโดยเฉพาะ นโยบายของเพื่อไทยนะครับ ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มีการที่จะ ให้เงินคนละหมื่นนะครับ ให้กับพี่น้องประชาชนตรงนี้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะซึ่งงบประมาณต่างๆจะเอามาอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ แต่อยากให้เล็งเห็นให้ความสำคัญถึงรากหญ้าจริงๆเลยนะครับนะโดยเฉพาะนายกอบต.นะฮะ นายกเทศบาลนะครับที่อยู่ ชายแดนนะครับ ซึ่งเป็น งบประมาณมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ในการจัดสรรงบประมาณตรงนั้นนะครับ ถ้าท่านเอางบประมาณต่างๆเหล่านั้น หรือจัดสรรงบประมาณต่างๆนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่ององค์กรอิสระนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งมันมีเยอะแยะทั้งหมดมากมายนะครับ อยากให้ท่านได้ พิจารณาด้วยนะครับว่าเราจะมี การ แก้ไขกันอย่างไร เราจะมีการ balance กันอย่างไรนะครับไม่ใช่ว่า องค์กรอิสระนะครับ มีอิสระมากนะครับ แล้วก็มอง องค์กรท้องถิ่นเหมือนกับเป็นจำเลยของสังคมอย่างเงี้ยทลายกำแพงตรงนี้ออกให้ได้ ระหว่างขั้วใหม่ขั้วเก่า ถ้าท่านทลายกำแพงตรงนี้เอาทิฏฐิมานะต่างๆเหล่านี้ออกไปทั้งหมดนะครับแล้วจับมือกันให้แน่นแล้วก็เอาประชาชนไปที่ตั้งเอานโยบายต่างๆร่วมกันนะครับสารงานการทำงานนะครับผมคิดว่ามันจะไปได้ดีครับดีกว่าที่ อำนาจเก่าอำนาจใหม่อยู่กันคนละขั้ว นะฮะอยู่กันคนละขั้วมันก็ยังไงมันก็ทะเลาะกันอยู่ดีครับแต่ถ้ามาอยู่ขั้วกันเดียวกันแล้วนะครับมารวมกันแล้วนะครับเอาประชาชนที่ตั้งผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ผมคิดว่าอย่างนี้ผมอาจจะคิดดีก็ได้ครับแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นครับนะเป็นกำลังใจให้ครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรวมขั้วถึง